สวัสดีครับ กลับมาพบกันเป็นวันที่ 21 แล้วนะครับสำหรับโปรเจกต์ 30 วัน 30 ซองสุ่มไม่ซ้ำแบบครับ ซึ่งเป็นโปรเจกต์เปิดซองสุ่มทุกวันครับในช่วงเทศกาลฟุตบอลโลก เปิดให้ดูกันเพลินๆครับ กับ YouTube Channel ของเราการ์ดกีฬาเพื่อการลงทุน วันนี้ครับวันที่ 21 ผมมากับซองนี้เลย Topps Crystal ครับฤดูกาล 2019 2020 ก็สำหรับซองนี้เนี่ยผมค่อนข้างจะตื่นเต้นเป็นพิเศษกับการเปิดซองสุ่มซองนี้ เพราะว่ามันจะมีการ์ดอยู่ใบหนึ่งครับในรุ่นนี้เนี่ยที่ฝรั่งตามหากันอยู่แล้วราคาดีมาก ซึ่งก็คือการ์ดเออร์ลิง ฮาแลนด์ Rookie Year ครับอยู่ในชุดซาวบวก เป็นการ์ดที่ถ้าเปิดมาได้สภาพดีๆ ส่งเกรดเนี่ยสามารถขายได้ราคาหลักครึ่งหมื่นเลย ก็ต้องมาลุ้นกันครับว่าผมจะเปิดได้ใบนี้หรือเปล่า แล้วซองสุ่ม Topps Crystal เนี่ยต้นทุนที่ได้มาถือว่าต่ำด้วยครับ ซองละ 49 บาท ช่วง 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยซองนี้วางขายในร้านหนังสือชั้นนำในประเทศไทยครับ 49 บาทเท่านั้น ซองนี้มีทั้งหมด 7 ใบ โดย 6 ใบครับจะเป็นใบ base ใบ regular card เนี่ยครับ และ 1 ใบจะเป็นใบ special card ซึ่งใบเออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ยอยู่ใน special card นี้ ก็ลุ้นกันครับ โอกาสออก 1 ต่อ 25 แล้วนะครับ มาลุ้นกันเลยครับ ตื่นเต้นนะเนี่ย โอเคครับ ใบแรกครับ ลูคัสมูล่าครับ ของสเปอร์การ์ดรุ่นนี้ต้องบอกว่าเป็นการ์ดใสด้วยนะครับ นี่ ภาพรูปนี้คมกริบอยู่ครับ สวยงามครับ ใบต่อไป เตียโก้เมนเดสครับ โอ้จากรียง ใบต่อมาครับ อัลคาเซอร์ครับ ดอร์ทมุนด์ เอาละครับ ใบถัดมาเป็น วิลเลียนครับในชุดเชลซี3ใบแล้วครับ ใบที่ 4 เชลซี วิลเลียน ใบที่ 5 ครับ เป็น โอ้ลุยส์ซัวเรสครับ บาร์เซโลนา ใบต่อมาครับ โอ้ มานูเอล นอยเออร์ครับ บาเยิร์นมิวนิก และใบสำคัญแล้วสิครับเนี่ย ฮาแลนด์หรือเปล่า เป็นอุ้ยเป็นข้างหลังเป็นโอ้ยแต่คันเนี้ยเหมือนจะไม่ใช่ซะแล้ว เป็น แจนโอบักครับ แอตมาดริดครับโกแอตมาดริด เป็น UCL Master Haaland ไม่มาครับ อู้ แถมยังได้แจนโอบักด้วยแหม ถ้าเป็นเอ็มบัปเป้เป็นเมสซี่เป็นโรนัลโดก็ยังดีครับ โอเคครับซองนี้การ์ดสวยครับแต่ ตัวที่ได้มาไม่สวยสักเท่าไหร่ ค่อนข้างผิดหวังครับสำหรับ ซองที่ผมรุ้นเป็นพิเศษซองนี้ โอเคครับ ก็ถ้าชอบการดู การเปิดซองสุ่มชอบคลิปแนวนี้ครับก็รบกวนกด Subscribe กดติดตามด้วยครับผมยังมีซองสุ่มเปิดให้ได้ชมกันเรื่อยๆครับในช่วงนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ